อ้ำติละอีหล่าอ้ำติละลูก เอิ้นไอเล่ออนไอเล่ออนไอพอดเอ้ย มากินข้าวกับไก่ย่างน้ำลายเด้อ กินแล้วสิได้ฟ้าวเลาะนี่อย่าไปเล่นลูกอันนี้มันสกปรก เอิ้นปะเต็มกินข้าวน้ำแล้ว พุ่นน่ะปะเต็มเอ้ย มากินข้าวน้ำลายเด้อนี่ไก่ย่างน่องบักไงเลยนี่ ปะพายปะมีน หนังลูกหนังมามาให้แม่แม่ขอลูกแม่ขอแม่ชอบลูกแม่ชอบเอออีหลากินเนื้อมันนี่ จะไปเฮ็ดส่งติละลูก เก่งมากๆเลยตบมือให้หน่อย ย่างไปหาพ่อไป Laufen.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
เอามาให้แม่ติล่ะ
Some things are not the same
สวัสดีค่ะ
as they were a year ago.
พ่อแม่พี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่ผู้แสผู้ สาวผู้บ่าวผู้แพ้ว
But all will be okay. I move on each and every day.
ทีมงานหอบ สารคนสาวผู้ดีเถื่อนคนสวยแล้วก็ รวยมา แล้วก็อีหลาหน่อยน้องเอ้ยในนาใครจักรจันนี่แหละค่ะ
The past is where it stays,
เจอกันมื้อนี้วันอังคารสีชมพู
way back a year ago.
สีชมพูค่ะอุณหภูมิวันนี้ลบองเออบ่แม่นลบเด้พี่น้องอุณหภูมิวันนี้
I've changed for the better this time.
เจ็ดองศา โอ้ยดีใจคักครับพี่น้องมี
I thought I would never be fine,
แสงแดดตั้งแต่เช้าๆเลย อุ่นขึ้นมาแล้วค่ะ รู้สึกว่าสิอุ่นขึ้นมาแล้วมื้อนี้เจ็ดองศาเมื่อวานนี่ติดลบ อุณหภูมิแปรปรวนคัก ปรับสภาพน้ำกับบ่ทันค่ะ สวยถึกหรือบึกบึนแต่ลูกสาวสันนี่ละ อุณหภูมิหนาวปานใดนางกับบ่หนาว คันได้กางแขนนั่น คือนกแล้วล่ะย่างบ่เซาเลยค่ะย่างเบิดมือแม่บอกให้เซาย่างกับบ่เซา พุ่นน่ะอารมณ์เสียใส่แม่พุ่นน่ะสวัสดีป้าเต็มกันแล้ว สวัสดีค่ะป้าเต็มป้ามิ้นป้าพายคุณยายมาลี โอ้โอ้โอ้คุณยายแดง มาหับหลาไปเก็บเห็ดนะคือ <laughs> คือไว้เห็นแน่เลยนะล้างซ้ำ แล่นเอาพุ่นนะพี่น้องย่างบ่ทันได้แข็งก็แล่นเอาเลยค่ะ โอ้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 
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more.
สาวผู้ดี เถื่อนกับอีหลาน้อยก็ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะคะเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ <laughs> อาจจะอาจจะยังเว้าโดนๆล่ะค่ะ แต่ลูกสาวบ่เป็นใจเพิ่นงอแงให้ใดบ่นี่เอาบ๊ายบายเด้อลูกเร็ว สาวผู้ดี เถื่อนก็สิได้ไปเตรียมสลัดก่อนค่ะน้ำสลัดเบิดจะได้ไปเฮ็ดสลัดให้พระเอกก่อน เอาบ๊ายบายติล่ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายแล้ว บอกบ๊ายบายมาห้องให้บ๊ายบาย ส่งจูบน้ำ จุ๊บ <laughs>